มาดูกันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ได้วางมาตรการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ เพื่อป้องกันและรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์ควบคุมท่าเรือท่าเทียบเรือฉลองอำเภอเมืองภูเก็ต นายอนุภาพรอดขวัญยอดระบำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทางทะเลเพื่อกำหนดแนวทางในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดภูเก็ตจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุภาพกล่าวว่าสำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อให้ทุกส่วนได้ร่วมหาแนวทางการเตรียมความพร้อม ลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยทางทะเลที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งได้มอบหมายให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตดำเนินการตรวจสอบสภาพเรือ การจดทะเบียนเรือ และการควบคุมการเดินเรือ ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตมีเรือบริการท่องเที่ยวประมาณ สามพันห้าร้อย ลำ โดยคาดว่าในฤดูการท่องเที่ยวจะมีเรือบริการเข้ามาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน ลำ ทั้งนี้ประชาชนสามารถตรวจสอบเรือที่จดทะเบียนถูกต้องได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ต ส่วนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทำหน้าที่กำหนดพื้นที่จอดเรือ ตรวจสอบลาดตระเวนสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเล สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเตรียมความพร้อมเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ค่ะในส่วนของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจะทำหน้าที่ตรวจสอบผู้ประกอบการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และการสาธารณสุขตำรวจภูธรจังหวัดกำหนดแนวทางการบังคับใช้กฎหมายและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดวางแผนงานด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีในด้านการท่องเที่ยวส่งเสริมกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวรวมไปถึงการประสานสื่อแขนงต่างๆด้วยค่ะโดยในที่ประชุมได้มอบให้คณะทำงานทุกฝ่ายถอดบทเรียนและกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อให้การทำงานเป็นระบบแล้วก็เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดพร้อมกันซึ่งจังหวัดภูเก็ตได้จัดตั้งศูนย์บัญชาการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทางทะเลจังหวัดเพื่อให้การบัญชาการรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวทางทะเลนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ